สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับกับช่องแทนเถิดเทิมเทิงหวยลาวไทยนะ พบกันได้จันทร์พุธ จันทร์ถึงทุกวันนะฮานอยมีทุกวันไม่มีวันหยุดเลยไม่เหนื่อยเลย วันนี้นะครับ <coughs> เมื่อวาน3ตัวแตกนะฮานอยพิเศษนะครับ820ฮานอยวีมาออกซ้ำนะครับ082ก็ เด้งๆกันไปรวยซ้ำรวยซากนะ3ตัวแตกดีใจด้วยนะครับก็ตามกันต่อครับวันนี้นะครับสำหรับฮานอยวันที่ 11 วันพุธนะครับเด่นแถวแรกครับปกติครับ 45 นะมากับ 6802 ครับผม แถว2นะครับพิเศษ 09 มากับ 1582 ครับ แถว 343 นะครับ VIP มากับ 7265 ดึงเด่นนะ3สูตร3นอยตำมา4นอยวันนี้เด่นนะครับดึง แล้วขอดึง 45 นะครับ ที่ชนเลยนะที่เห็นนะครับมี2เนี่ยชน <coughs> ตัวรองนะมันก็จะกลายเป็นเด่นไป 4 5 นะครับมากับ จัดหมดเลย 6802 ดึงแถวแรกมาเลยนะครับเพราะมันชนกัน 4 มา 4 5 ครับ 4 6 4 8 4 0 4 2 นะครับผม5 มา 5 6 5 8 นะครับ 5 0 5 2 หลักร้อยนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักร้อยนะครับ 9 ครับวันนี้ขอดึง 9 เนาะ9 4 5 นะครับ 9 4 6 9 4 8 9 4 0 9 4 2 9 5 6 นะครับ 9 5 8 9 5 0 9 5 2 นะครับผม เน้นนะครับ เน้นไปที่ เน้น5 4 5 นะครับ 5 2 5 8 เน้น5นะครับ 5 4 5 2 5 8 ครับ ก็ 9 4 5 9 5 4 นะครับ 9 5 2 แล้วก็ 9 5 8 เนาะระวัง 2 ไว้ให้ดีนะครับชุด 4 2 กับ 5 2 นี่ ระวังไว้เนาะ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันพุธที่ 11 พฤษภาคมนะครับ3ตัวแตกขอให้ มาทุกหน่อยเลยโชคดีครับ